ได้ของเล่นใหม่มานะครับ เปิดปิดโดยใช้แอป นี่ จะลองปิด กุญแจมันอยู่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ลองเปิด ปั๊บ มันจะจ่ายไฟ ไอ้ตัวนี้มันจะเชื่อม Wi-Fi บ้านไว้ครับทีนี้เราสั่งในแอปจากที่ไหนก็ได้ครับ ขอให้โทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ต สามารถสั่งเปิดปิดสวิตช์ตัวนี้ได้เลย ปิด ดีเยี่ยม ถ้าเราถอดปลั๊กออกมามันก็จะ แอปก็จะไม่ทำงานนะครับ กดเปิดปิดไม่ได้เลย เดี๋ยวเราจะลองเสียบเข้าไปใหม่ตอนนี้เราเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ลองไปดูที่แอป เขาบอกว่ามันจะเสียบไฟเข้าไปแล้วมันจะเชื่อม Wi-Fi ที่มันเคยเชื่อมไว้แล้วนะครับไม่ต้องทำการเชื่อมต่อใหม่นะเดี๋ยวลองไปดูมันจะสั่งงานได้ไหม อ่านี่หลังจากเราเสียบไปแล้วนะครับ ค่อยดูว่ามันจะทำงานได้ต่อเนื่องเลยไหม ครับ อ่าได้นะครับ โอเคเลย แอปที่ใช้ควบคุมมันนะครับ ชื่อว่า Smart Life นะครับ สินค้านี้สั่งมาจากประเทศจีนนะครับ ราคา สองร้อยยี่สิบ บาท เป็นรุ่นที่สามารถบอกกำลังไฟที่ เครื่องใช้ไฟฟ้ามันใช้งานผ่านปลั๊กตัวนี้ได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าตัวที่ไม่บอกกำลังไฟนะครับว่า สิ้นเปลืองเท่าไหร่ มันจะถูกลงไม่ถึง สองร้อย บาทนะครับ นะครับ ในแอปมันก็จะมีตัวที่สามารถ ตั้งเปิดปิด โดยใช้เวลาได้นะครับ ว่าอยากให้ ปลั๊กตัวนี้มันเปิดตอนกี่โมง ปิดตอนกี่โมงนะครับ ก็ สามารถตั้งปฏิทินตั้งเวลาได้นะครับ นี่นะครับจุดที่ผมชอบก็คือ ตัวรุ่นที่มันสามารถบอกกำลังไฟได้นะครับ มันจะมีเมนูนี้ที่สามารถ เพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มเงินอีก ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับ เนี่ยมันก็จะบอกว่า ตอนนี้บ้านเราศักย์ไฟฟ้านะครับ หรือ โวลต์ วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สองร้อยยี่สิบเก้าจุดสาม โวลต์นะครับ ตอนนี้ สองร้อยสามสิบ ละ แล้วตัวนี้ก็คือตัวที่เราใช้ไฟไปเท่าไหร่นะครับ power หน่วยเป็นวัตต์นี่นะครับ ถ้าพันวัตต์ก็คือหนึ่งหน่วย ก็ตอนนี้หนึ่งหน่วยก็ประมาณจะห้าบาทแล้วนะครับ ก็สามารถคำนวณค่าไฟได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแอมแปร์ อันนี้วัตต์มันยังไม่ขึ้นเพราะว่าผมเพิ่งเปิดพัดลมไป นิดเดียวนะครับ ก็เป็น อุปกรณ์ที่น่าสนใจนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราอยากควบคุมนะครับ หรืออยากรู้ว่าอุปกรณ์มันกินไฟมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ สามารถทดลองใช้ได้